บอกมันไปเลยว่านาเบะทำอะไร
Bad boys, what you gonna do?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆ ของอเมริกา
ผมต้องการให้ชมในระยะไกลด้วย bookmark นาเบะด้วยการนาเบะเก่งมาก ผมต้องการให้นาเบะมันจำโทนเสียงว่านี่คือของคุณเอิญที่มาว่าทำไมจังหวะสี่ต้องชัดขนาดนี้นาเบะคนเราไม่เท่ากัน
อืม
อยากให้รู้เลยว่าใครเป็นคนชมเล่นกับคิดปุ๊บเฮ้ยมันทำอะไรอยู่อ๋อมันเล่นอย่างนี้แม่ถูกใจเหรอการกระทำที่ดีเท่านั้นที่เราจะให้ใส่ใจวันนี้ทำไมโดนบ่อยวะอ๋อเป็นเพราะว่าฉันทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเห็นหูว่ากระดิกอะไรขึ้นมาเห็นตาว่าตากลมหน้าหวานเลยเห็นไหม
ใช่น่ายิ้มน่ายิ้ม
ลองกับแม่แม่ก็ชนะทดลองคุณเอิญคุณเอิญก็ชนะผมคนแปลกหน้ากูยังแพ้อีกไม่เหลืออะไรแล้วลูกคอยมีการหูกระดิกไม่เสถียร เก่งมากครับคอย นับไป เก่งมากเลยผมจะเริ่มให้ข้อมูลคุณเพิ่มนะคุณจะแสดงว่าจริงๆแล้วตอนแรกเขาไม่ได้เป็นหมาที่ไม่มองคนแอนไม่แมทเยอะไปจนเขารู้สึกคนไม่ปลอดภัยเริ่มหลบตา เพราะเขามองผมตลอดแต่หูไม่รู้นะครับผมปล่อยสายเขาจะปล่อยเขาเห็นภาพจำเขามองไหมมองว่าผมไม่ถือสายเพราะว่าผมวางสายปุ๊บคุณเดชว่าจังหวะเขามอง แต่ผมยังต่อติดยังมองอยู่ ตอนเริ่มใกล้จบคุณจะเห็นหูมันกระดิกรัวๆเลยไม่เสถียรเกิดขึ้นและตอนผมเรียกมีอาการลังเล แต่ยังไป แสดงว่าจริงๆตัวเนี้ยถ้าเราเจอกันก่อนที่คุณจะทำไม่ mix and ไม่ match นะป่านนี้แม่งเก่งไปแล้วรับไหวไหมกับสิ่งเราพยายามใส่เข้าไปนะครับผมพูดงี้นะไม่ได้บอกวิธีไหนถูกผิดนะ get อะหรือมันไม่ลงล็อกอะแล้วมันหาทางออกทางอื่น มันก็จะอย่างเงี้ย เก่งมากรู้จัก เห็นไหมมองแล้วคุณสังเกตแววตานะตอนนี้แววตากลมแล้วใส จะต่างกับตอนที่คุณอุ้มมาคือแววตาหลีลงเล็กๆแล้วก็ด้านเก่งมากนะเบะเก่งมากครับ เห็นไหม มันอยู่กับผมไม่เริ่มมีความสุขมันก็จะมองอะไรมากขึ้น และเวลาที่เราฝึกอย่างเงี้ยครับสิ่งที่ผมต้องการ keyword จริงๆหลังจากการฝึกจริงๆคือเรื่องของ energy ที่ถูกทาง ยกหน้ามองเราเองมันมองเราเป็นไอดอลอยู่ด้วยและแข็งแรงแล้วคราวนี้ energy ที่ถูกทางใช่ไหมครับมันจะเหนื่อยเหมือนเราทำงานเลยตั้งใจทำงานอะไรบางอย่างแต่เหมือนเขาอะมองเราตลอดเลยตอนนั้นที่เราดูทีวีนั่งเล่นมือถือ energy มันไปอะสักพักมันรู้สึกแบบ มองจนเหนื่อยอะฉันก็หลับ คราวนี้มันก็เกิดความชินในการยอมรับครับ นะเบะ อุ้ม เก่งมากครับ เก่งมากลูก อุ้มนะอ้าวจ้าจ้าจ้าถ้าสมมติผมบอกนะเบะอุ้มแล้วเขาเลียอันนี้คือออน
อ๋อ
จังหวะหนึ่งเป็นของผมไงจังหวะสองเขาตอบโต้ เก่งมากลูกอย่างเงี้ยผมได้แต้ม
ดูสิดูหน้ามันสิลูก
ว่าไงลูกฮะนาเบะอันนี้ถือว่าเป็นตัวผู้ที่ไม่โหดมากนะ แต่น่าจะเรียนรู้การป้องกันตัวเฉยๆผมพูดครับ
ดีแล้วค่ะยังทันเวลา
ทันนี่ไงผมจุ๊บมันก็จุ๊บกลับแต่ ว่าอย่างที่บอกคือจังหวะหนึ่งเป็นของผมจังหวะสองก็มีหน้าที่ตอบโต้ถ้าสมมติว่าเขาเลียเยอะๆจากที่ผมชวนนาเบะแล้วอะครับ ก็แสดงว่าเขาอ้อนต่อเนื่องนะ นาเบะเนี่ยไม่ทันพูดเลยผมจะสั่งมันนั่งมันนั่งเองเห็นไหม พอมันรู้สึกไว้ใจครับมันจะวนเป็น circle คือเราใช้สัญญาณในการฝึกอะนึกออกไหมนั่งหมอบคือเรากำลังการ eye contact มาแต่มันเหมือนกลัวคนหน่อยๆนะเพราะว่าเขามองไม่เต็มเหมือนเขาอยากมองนะแต่เขาไม่รู้ว่าผมอาจจะกดเขาไหมหรือจะสู้กับเขาไหมหรือจะมือฉกไหม รวมกัน10 75เป็น50แล้วเราก็ไม่โกรธเขานะอย่างที่บอกคือเราต้องการแค่โฟกัสในจังหวะที่หนึ่งไปเร็ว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 ไปดาเบะมาเร็วเร็วเร็ว ชี้นำมากๆไม่ได้นะเนี่ยจริงจังมากๆไม่ได้ไม่ยอมนะเนี่ย นี่คือดอกที่สองที่ผมบอกกระโดดหน้าเบะมา ฮัลโหล เป็นย่าว่าไงลูกฮะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  มาคุณแฟนมาคุณแฟนมา